สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันสตอรี่เรื่องราวของคุณแป้งนะครับ คือเมื่อประมาณ ห้าหก เดือนก่อน คุณแม่ของคุณแป้งก็ได้มาฟังคลิปในซีรีส์เฝ้าเดี่ยวต่างๆของผม แล้วก็ได้แนะนำให้คุณแป้งฟังไปด้วยกัน เพราะว่าคุณแป้งตอนนั้นก็มีปัญหาชีวิตหนักมากนะครับ ปัญหาครอบครัวก็มีผลกระทบต่อธุรกิจการงาน ก็ทำให้มีปัญหารายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายสำหรับครอบครัว คุณแป้งได้ทำธุรกิจเปิดร้านขายโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็รับซ่อมโทรศัพท์ด้วย แต่ว่าหลายๆ ครั้งปัญหาครอบครัวก็ทำให้ธุรกิจเสียหาย แล้วก็เสียสุขภาพจิตมากเลยนะครับ จนคุณแป้งกลายเป็นโรคซึมเศร้าอย่างหนักเลย เธอจึงได้ทักไลน์มาหาผมบ่อย ถึงปัญหาที่เจอ แล้วก็ผมก็สัมผัสได้ถึงความทุกข์ใจจนซึมเศร้าของเธอนะครับ ผมก็ได้แบ่งปันพระวจนะหนุนใจและเสริมสร้างอธิษฐานเผื่อมาตลอดหลายเดือน แต่ขอบคุณพระเจ้าในวันคริสต์มาสที่ผ่านมานี้เอง ก็ปรากฏว่าเธอได้โทรศัพท์มาคุยด้วย มีน้ำเสียงร่าเริงสดใสหายจากโรคซึมเศร้าแล้วนะครับ ก็ลองมาฟังสตอรี่คำพยานเรื่องราวของคุณแป้งดูนะครับ
กาสที่จะได้เล่าเนาะแล้ว
อืม
ธุรกิจการงานเป็นไงแล้วบ้างเออ
ก็เรื่อยๆค่ะอาจารย์ อย่างวันนี้ก็เหมือนเหมือนจะเงียบเลยแต่ว่าพอตกตกตกตอนเย็นเขาก็เออลูกค้ามาซื้อพิซซ่ากัน
ครับ
เรื่อยๆอยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ไปขายพิซซ่าแล้วแล้วร้านโทรศัพท์เอ่อทำยัง
อยู่ข้างกันเลยค่ะอาจารย์
ร้านโทรศัพท์ก็ยังยังอยู่ไหมหรือยังไง
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยังอยู่ค่ะ อยู่ติดพอดีหนูเช่าห้องข้างๆไว้
ยัง อ๋อ
เห็นมีคนเข้าออกบ่อยหนูก็เลยเช่าไว้ แล้วก็เอาเครื่องซักผ้ามาลง
ครับครับ
แล้วหนูก็คิดอยู่นานมากเลยว่าจะเอาอะไรมาเสิร์ฟหน้าร้านดี
อ๋อครับ
เพราะว่าตัวเองก็อยู่ร้านโทรศัพท์บางทีมันก็ว่างเนี่ยค่ะ
อืม อ๋อ
ก็เลยก็เลยพอลงพิซซ่าก็โอเคเลยหนูก็
อืม
ดูสองร้านได้หมดเลยอะค่ะอาจารย์
อ๋อดีละ
ก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะ
เออ ก็ทำไปตามสัญญาณการทรงนำเนาะก็
ใช่ค่ะ
แล้วพระเจ้าก็จะเปิดช่องทางโอกาสให้แล้ว ครอบครัวเป็นยังไงแล้วล่ะครับแล้ว
แต่ถ้าจิตวิญญาณแต่ถ้าจิตวิญญาณหนูไม่เติบโตจากฟังเฝ้าเดี่ยวอาจารย์เนี่ยป่านนี้หนูไม่รู้คิดไปถึงไหนซึมเศร้าไปถึงไหนแล้วอันนี้คือหนูไม่มีอาการเลยนะคะอาจารย์ไม่ซึมเศร้าไม่อะไรพอพอคุยกับพ่อแม่ก็คือแบบ
อ๋อ
happy เป็นครอบครัวที่มีความสุขไปเลยอะค่ะ
อ๋อดีเยี่ยมมากเลย
ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่ชักนำให้มาเจอช่องของอาจารย์
อ๋อครับ
ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะ
ได้ฟังเอ่อคลิปคลิปไหนบ้างครับเอ่อ
อืมหนูเริ่มฟังมา ตอนนี้ล่าสุดจะเป็นสุภาษิตอะค่ะ
อ๋อก็คือติดตามที่
แล้วช่วงย้อนหลังประมาณสามสี่เดือนก็ฟังมาเรื่อยๆที่อาจารย์จะมีเฝ้าเดี่ยวรายวันนะคะก็ฟังมาเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อ อ๋อฟังเฝ้าเดี่ยวแบบที่บอกว่าเลิกเลิกดูยูเอ่อซีรีส์เอ่อมา
ใช่ค่ะอาจารย์
ติดตามซีรีส์เฝ้าเดี่ยว
มานั่งฟังใช่ค่ะช่วงเช้าจะมีเวลาจะจะมีเวลาฟังของอาจารย์เยอะหน่อย
อ๋อ
ก็จะรีบรีบฟังฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยพอสายจะก็จะเริ่มเริ่มยุ่งหน่อยแล้วก็จะไม่ได้ฟังแล้วค่ะ
ครับ ครับ
จะได้ฟังช่วงเช้าจนถึงประมาณเกือบสิบเอ็ดโมง
อ๋อครับ เอ่อพอจะแบ่งปันได้ไหมครับว่าฟังแล้วเอ่อมีผลอย่างไร เอ่อบ้างยังไงครับเอ่อ
มันก็ทำให้เราทำให้เราย้อนย้อนคิดย้อนถามตัวเองเพราะว่าอาจารย์จะมีคำถามทุกครั้งปิดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
จะย้อนถามตัวเองว่าเราเข้าใจแค่ไหน
อ่าอ่า
เรารู้พระคัมภีร์
ครับครับ
แค่ไหนเพราะว่าถ้าไปอ่านเองก็ไม่ได้อย่างนี้แน่ๆค่ะ
อืมครับ
แล้ว แล้วพอฟังจากอาจารย์เหมือนเหมือนมีคนมานั่งอธิบายให้เราฟังว่า
ครับ
พระคัมภีร์แต่ละคำไม่ใช่เป็นประโยคด้วยนะคะแต่ละคำอะแปลว่าอะไรยังไงเงี้ยค่ะอาจารย์อธิบายแบบละเอียดมากเลยแล้วก็มันทำให้เรา
อ่า
เหมือนกับเข้าใจพระคัมภีร์ได้ง่ายขึ้นนะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะอาจารย์
อ๋อครับ
แล้วมันก็จะทำให้เหมือนกับ จิตวิญญาณของเราเติบโต
อ๋อ
มองอะไรก็ดีขึ้นนะคะแทนที่จะแบบเอ้ยทำไมมันอย่างนี้ทำไมแทนที่จะเป็นคำถามมันจะมีคำตอบออกมาเลยว่า อ๋อพระเจ้าต้องให้แบบนี้แน่เลยเพราะต้องเป็นเพราะแบบนี้แน่เลยอย่างนี้แน่เลยมันไปซื้ออย่างนี้นะแล้วถ้าเกิดเราหมดแต่หวงอะค่ะอาจารย์
อืม อ๋อ อืม
แต่ถ้าเราคิดว่าเดี๋ยวพระเจ้าก็จะดูแลเรา
อืม
ในส่วนนี้ถ้าเราห่วงมากแล้วมันเกิดปัญหา
อืม
เราก็อย่าไปห่วงมากจนเกินไปเราก็ต้องปล่อยปล่อยเงินออกไปบ้างเนี้ยค่ะให้สถานการณ์ให้เราให้เราเดินต่อไปได้เนี้ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะก็จะเป็นเรื่องเงินบ้างเรื่องความคิดตัวเอง
ใช่ใช่ อืม
คืออย่าไปอย่าไปแบบเหมือนกับไปจดจ่อกับเขาจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะเหมือนพระเจ้าจะมีบทบทเรียนให้หนูตลอดเลยอะค่ะ
อืมครับครับ
หนูรู้สึกอย่างนั้นทุกครั้งเลยอย่างคราวนี้หนูก็บอกพอเขาจะเริ่มกลับไปเช็คหนูก็บอกโอ้พระเจ้าจะสอนอะไรหนูแน่ๆนี่
อืม อืม
ต้องมีบทเรียนใหม่มาอีกแล้วแน่ๆเลยหนูก็คิดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เย็นใช่แล้วครับ
ปรากฏว่าปรากฏว่าได้ร้านพิซซ่าค่ะอาจารย์รอบนี้
ใช่แล้วครับคือสถานการณ์ทุกอย่างที่เกิดในชีวิตเราเนี่ยพระเจ้าก็ควบคุมทั้งหมดนะครับซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเราเอ่อไม่คิดลบกับสถานการณ์แล้วเราหันมาคิดในเชิงว่าพระเจ้ามีแผนการอะไรเนาะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เมื่อเราหันมาคิดแบบนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ในเราก็จะเอ่อพอใจแล้วก็จะบอกเรานะเอ่อเรา
ค่ะ
เราจะเกิดการปิ้งแวบขึ้นมาเองเข้าใจเองว่า
อืม
อ๋อที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เพราะอย่างนี้อย่างนี้พระเจ้ามีแผนการอะไรบางอย่างที่ยอดเยี่ยม
ค่ะ
ที่ซ่อนอยู่ซึ่ง ถ้าเราเติบโตเนี่ยเราจะเราจะคิดไปในเชิงนี้แล้วเราก็เอ่อเรียกว่าความคิดของพระเจ้าเนี่ยเอ่อก็คือเสียงของพระเจ้าจะจะเข้ามาโดยที่เราแม้แต่เราเองเราอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าเอ๊ะนี่มันเป็นเสียงของพระเจ้าแต่จริงๆแล้วมันก็เอ่อเสียงของพระเจ้าเนี่ยก็จะทำให้เราเอ่อมั่นใจวางใจแล้วก็มีสันติสุขในพระเจ้านะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่หนูหนูก็ฟังจากอาจารย์นี่แหละค่ะคืออาจารย์จะชอบใช้คำว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมแผนอะไรบางอย่าง
ใช่
มันก็เลยทำให้หนูรอค่ะหนูรอ
ใช่
รอฟังแล้วก็ก็อธิษฐาน
ใช่ครับ
แล้วก็รอคำตอบเนี่ยค่ะ
ใช่ครับเอ่อเราเราจะเป็นเอ่อกลุ่มมนุษย์ที่รอด้วยความหวังคือเราจะมีความหวังอยู่ที่พระเจ้าเราจะไม่สิ้นหวังนะครับ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อในการรักษาพระสัญญาของพระองค์เพราะฉะนั้น ในแต่ละวันที่ผ่านไปแม้ว่าพระเจ้าจะไม่ตอบคำอธิษฐานก็ตามแต่ว่าเราก็ไม่ใช่คนที่จะสิ้นหวังเพราะว่า
ค่ะ
อ่าเรามีความมั่นคงมั่นใจว่าพระเจ้ามีแผนการดีๆที่เตรียมเอาไว้สำหรับเราเนาะมันจะเป็นอย่าง
ใช่ค่ะเพราะว่ารอบนี้หนูหนูรู้เลยว่าอ๋อหนูได้กิจการพิซซ่ากลับมาแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเอาขายพิซซ่าหาเขาไปบำบัดหรือเกิดอะไรขึ้นกับเขาที่เขาไม่ได้อยู่ที่ร้านกับเราอะค่ะหนูไม่กังวลเหมือนแต่ก่อนเลยก็คือเราตัดงานซ่อมออกได้เลยแล้วก็เราก็มีรายได้พิซซ่าเสริมเข้ามาแทน
นั้น <laughs> ครับ ครับ อาเมน อาเมน ดีแล้ว
ค่ะแล้วก็ขายสายชาร์จอะไรเราก็ขายของเราไปได้อะค่ะ
อาเมนใช่แล้ว ก็พระเจ้าเอ่อเอ่อจะช่วยให้เรามีสันติสุขไม่หวั่นไหว กับสถานการณ์แล้วพระเจ้าจะมีเอ่อหนทางมีเอ่อประตูโอกาสใหม่ๆเปิดให้เรานะถ้า
ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์
ถ้าประตูหนึ่งปิดลงก็จะมีประตูใหม่เปิดให้เพราะฉะนั้นเราเราไม่ต้องไปหวาดกลัววิตกกังวลกับอนาคตนะครับเราเราก็เอ่อเรียกว่าแช่อิ่มเต็มเปี่ยมอยู่กับพระเจ้าตลอดเวลาแล้วเอ่อ
ใช่ ใช่
ในจิตวิญญาณเรามันก็จะเอ่อเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีคึกคักกระฉับกระเฉงไม่หดหู่ห่อเหี่ยวท้อแท้ใช่ไหมครับเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์แต่ก่อนเนี่ยจะมีคำถามเต็มไปหมดเลยทำไมต้องเป็นเราทำไมเราต้องเจออะไรเงี้ยค่ะอาจารย์แต่หลังจากนั้นมันหนูไม่คิดเลยอีกเลยอะค่ะ
อ่า ก็ ก็ ใช่ใช่ก็ฟังดูวันนี้แล้วก็รู้สึกเอ่อดีใจนะเพราะว่าน้ำเสียงคุณแป้งก็ก็รู้สึกเอ่อน้ำเสียงกระตือรือร้นคึกคักดีไม่เหมือนเอ่อสมัยหลายเดือนก่อนทักมาก็เหมือนกับว่าจะหม่นหมองหดหู่เอ่อซึมเศร้านะตอนนี้รู้สึกว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะเดี๋ยวนี้กลายเป็นกลายเป็นหนูหนุนใจแม่ด้วยซ้ำ
อ่าเยี่ยมเลย
เพราะว่า
เนี่ยครับ
ค่ะแม่เขาจะกังวลแม่
ครับ
ลูกลูกเขยเป็นแบบนี้แล้ว
อืม
ถ้าแม่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วจะยังไงต่อเนี่ย
อืม
หนูหนูก็บอกว่าฝากไว้กับพระเจ้าสิแม่
อ่าแล้วได้ให้
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันอาจจะไม่แย่ขนาดนั้นหนูพูดประมาณ
แม่ฟัง เฝ้าเดี่ยวในซีรีส์ที่ฟังอยู่ด้วยไหมคุณแม่ได้ฟัง
ค่ะ ฟังด้วยค่ะแม่เขาฟังก่อนหนูด้วยซ้ำแล้วเขารู้สึกว่าอาจารย์นี่แหละใช่เลยแล้วเขาก็บอกเอาแป้งฟังสิเนี่ยแล้วแล้วกลายเป็นว่าหนูต้องหนุนใจแม่เพราะว่าแม่อาจจะด้วยความว่าเป็นแม่เราห่วงลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่านะคะ
เออ ใช่ใช่ก็เออ มันก็เป็นธรรมดาเนาะแต่ว่าเราเอาความห่วงใยนั้นมาเอ่ออธิษฐานต่อพระเจ้าแล้วเราก็จะได้รับสันติสุขเราก็จะเอ่อมีความหวังมีความเชื่อว่าเอ่อมันอยู่ในแผนการพระเจ้าพระเจ้าควบคุม
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็
ใช่
เอ่อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเรามั่นใจกับพระเจ้าเสมอว่า ในที่สุดมันก็จะต้องมีทางออกที่ดี อาเมนไหมครับมันจะเป็น
อาเมนค่ะอาจารย์
เออแล้วก็ยังไงก็ติดตามฟังคลิปที่แชร์เอ่อไปอย่างต่อเนื่องเนาะให้
ได้ค่ะ
ให้ให้
ไม่พลาดแน่นอน
ให้ได้ยินเอ่อให้ไปจนถึงขั้นได้ยินเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์เอ่อชัดเจนด้วยตัวเอง เลยนะ
ค่ะ
ดีไหมจะ
ดีค่ะอาจารย์เอเมนเลย
ฟังไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรา คุ้นเคยเพราะว่าผมจะ แนะนำให้ หยุดชั่วขณะเป็นครั้งๆใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วถ้าเป็นไปได้ก็ลอง กดสต็อปไว้ก่อนแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าพระองค์มีอะไรต้องการจะบอกลูกเป็นพิเศษไหมจากพระวจนะข้อนี้แบบเนี้ย
อ่า ค่ะ
คือเรา
ค่ะ
กด stop คือแล้วก็มันจะเป็นการเปิดช่องโอกาสให้เราได้ ได้ได้ฝึกฝึกที่จะฟังเสียงพระเจ้านะ
ค่ะ
ก็คือ
ใช่ค่ะ
เมื่อเราหยุดชั่วขณะเนี้ย มันก็แล้วเราเราจะฝึกในการดักจับความคิดที่มันผุดขึ้นมา โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจคิดนะแต่ว่ามันจะผุดขึ้นมาเองความคิดที่ผุดขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจคิดเนี่ยมันก็คือเสียงภายในใจเราแล้วเสียงเนี่ย
อืม อืม อืม
มันอาจจะเป็นเสียงที่มาจากพระเจ้าหรือเสียงของเราเองหรือเสียงของซาตานเมื่อเราเฝ้าเดี่ยวเนี่ยเราจะเริ่มแยกแยะได้ชัดเจนว่า เอ๊ะทำไมเรามีความคิดแบบนี้ผุดขึ้นมาปิ๊งแวบขึ้นมาแล้ว
อืม
แล้วถ้าความคิดเนี่ยมันทำให้เรามีสันติสุข มีความมั่นใจมีความ ไว้วางใจในพระเจ้าแล้วก็ ไม่เคร่งเครียดเนี่ยความคิดอะไรแบบนี้แสดงว่ามาจากพระเจ้าก็คือเสียงของพระเจ้านะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ค่อยๆฝึกที่จะ ฟังเสียงของพระองค์แล้วเมื่อทำได้แล้วก็ทำบ่อยๆก็จะคุ้นเคยเนาะแล้วก็
เอเมนค่ะ
ก็ดีมากคือในในตอนก่อนจะจบคลิปเนี่ย ผมก็จะมีการตั้งคำถาม
ใช่ค่ะ
เราก็เอาคำถามนั้นนะมาอธิษฐานถามพระวิญญาณก็ได้ว่าเออพระวิญญาณวันนี้พระองค์ ต้องการจะ ให้เลม่าอะไรเป็นพิเศษกับลูกบ้างพระองค์อยากจะหนุนจิตชูใจอะไรลูกพระองค์อยากจะเตือนสติอะไรลูกพระองค์อยากจะ ช่วยแนะนำอะไรลูกอะไรเงี้ยคือถาม
ค่ะ
ฝึกฝึกถามบ่อยๆถามเพราะว่าพระองค์อยู่ในในตัวเราอยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่ไหมอาจารย์เปาโลบอกว่าร่างกายของคริสเตียนเราเนี่ยเป็นวิหารเป็นที่ประทับของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นก็คือพระเจ้าอยู่ในตัวเราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรา
ค่ะ ค่ะ เอเมน
ฝึกที่จะตั้งคำถามกับพระองค์บางครั้งถามไปอาจจะไม่ได้ว่าจะได้รับคำตอบทันทีแต่บางทีเวลาเราร้องเพลงสบายใจอยู่ดีๆมันก็ปิ๊งแวบอะไรขึ้นมานั่นแหละครับคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะจะตอบเราในเวลาที่เรากำลังมีสันติสุขแบบนั้นแหละครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์
ก็ดีใจครับที่ฟังแล้วน้ำเสียงคุณแป้งก็เข้มแข็งแล้วก็ มีความสุขมากกว่าเมื่อก่อนหายซึมเศร้าไปแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าครับนะ
ค่ะค่ะอาจารย์เอเมนค่ะ
ก็ วันนี้เป็นวันพิเศษ วันคล้ายวันเกิดเดี๋ยวจะขออธิษฐานเผื่อนะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
เนาะ พระเจ้าที่รักเราขอบคุณพระองค์ที่มีโอกาสได้สามัคคีธรรมร่วมกันกับ คุณแป้งซึ่ง ก็ได้ มีใจแสวงหาพระองค์และได้ติดตามที่จะเข้าเฝ้าพระองค์ด้วยกันในคลิปซีรีส์เฝ้าเดี่ยวต่างๆมามากมายหลายซีรีส์แล้วและ ขอบคุณพระเจ้าที่ น้องแป้งก็เติบโตขึ้นมากใน จิตวิญญาณซึ่งความหดหู่ห่อเหี่ยวซึมเศร้ากับปัญหา ในครอบครัวก็ เจือจางลงไปบัดนี้เธอก็มีใจที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีมีความสุข และก็ มีความคึกคักกระตือรือร้นแจ่มใสมากขึ้นก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ ไม่เพียงจะเปลี่ยนแปลงภายในสภาพจิตใจของน้องแป้งเท่านั้นแต่ว่าพระองค์ก็ยังเปลี่ยนแปลงสภาพภายนอกด้วยก็ได้ประทานพระพรให้มี ธุรกิจการงานตัวใหม่ที่ทำให้ จะเป็นประตูโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของเขาข้าแต่พระเจ้าเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดวันพิเศษของน้องแป้งซึ่ง เป็นวันคริสต์มาสพอดีก็ ขอพระเจ้าที่จะ อวยพรเขาให้เขาได้รับของขวัญพิเศษจากพระองค์ เป็นของขวัญที่ จะทำให้เขาได้มีชีวิตใหม่ที่เติบโตในพระเจ้าเต็มเปี่ยมไปด้วย พระคุณและความรักของพระองค์อยู่ในเส้นทางที่พระองค์จัดเตรียมไว้ให้ พระพรหลั่งไหลมาสู่เขาและครอบครัวข้าแต่พระเจ้าปั้นแต่งชีวิตของน้องแป้งให้ เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งครบบริบูรณ์ในทุกด้านเพื่อพระพรที่มาถึงครอบครัวนี้ก็จะหลั่งไหลไปสู่ผู้คนมากมายที่เกี่ยวข้องในวงจรชีวิตของเขาข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานร่วมกันขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์
พระเยซูคริสต์
อาเมน
อาเมนค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
ครับพระเจ้าอวยพรนะครับ
ค่ะเขาจะไปฟังค่ะอาจารย์
สวัสดีครับครับ
พี่น้องที่รักจากที่ได้คุยโทรศัพท์กับคุณแป้งผมก็สัมผัสได้ว่า พระเจ้าได้ทำการอัศจรรย์สองด้านนะครับคือทั้งด้านภายในจิตใจจิตวิญญาณของเธอทำให้เธอค่อยๆหายจากโรคซึมเศร้า และก็ได้ทำการอัศจรรย์ภายนอกด้วยคือได้เปิดประตูโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆให้อีกด้วยและขณะนี้คุณแป้งก็มีความร่าเริงชื่นชมยินดีกับพระพรที่ได้รับ ผมก็ดีใจมากนะครับที่การแบ่งปันคลิปเฝ้าเดี่ยวในหลายๆซีรีส์ก็ได้มีส่วนช่วยให้ครอบครัวนี้ได้เติบโตเข้มแข็งขึ้นในพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พันธกิจ Big Miracle ก็ได้เป็นประโยชน์เป็นพระพรให้แก่หลายๆคนที่ติดตามรับฟังนะครับ ซึ่งช่องนี้ก็ชื่อช่องว่าพระเจ้าแสนอัศจรรย์และก็ขณะนี้มี เอฟ ซี กดติดตามหมื่นกว่าคนแล้วมีหลายๆคนอยากจะโทรมาเป็นพยานถึงพระพรที่ได้รับจากการติดตามรับฟังคลิปต่างๆที่ผมได้แชร์ไว้ แล้วก็มีหลายๆคนที่อยากจะโทรมาขอแนะคำแนะนำปรึกษาในการดำเนินชีวิตคริสเตียนนะครับ และก็มีบางคนรับเชื่อทางโทรศัพท์ด้วยก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ผมมีกำลังใจมีความมั่นใจในการทำพันธกิจอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดต้องการจะโทรมาคุยกับผม เพื่อจะแบ่งปันคำพยานหนุนใจเสริมสร้าง หรือเพื่อจะปรึกษาปัญหาชีวิตการเป็นคริสเตียนก็นัดมาได้นะครับ เพราะว่าผมก็ทำธุรกิจส่วนตัวจะสะดวกสะดวกคุยโทรศัพท์ในช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ นัดล่วงหน้าได้โดยแอดไลน์แล้วก็ทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี big big สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ บี ไอ จี บี ไอ จี สี่เจ็ดเจ็ด ครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ